วัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านรักไทยนะครับตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พอดีมื้อนี้ว่างนะครับก็เลยแวะเข้ามาเล่นบ้านเมียนะครับหรือว่าบ้านแฟนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่บ้านแฟนนะครับ อยู่ในปุ่น <laughs> ในป่าหยางนะครับ ว่าน่าเชื่อนะครับประเทศไทยเฮายังมีบ้านที่ยังบ่มีไฟถึงนะครับแต่ว่าหน้าประปาถึงแล้วไปครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง
เราจะหมุนยังไงให้เห็นหน้าเรา
อากาศเย็นแห้งครับตอนนี้4 โมงแลงนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าอากาศน่าจะประมาณ 24-25 องศาเลยนะครับตอนนี้ อากาศค่อนข้างดีนะครับผมมาย่ำใดนี่ผมบ่อาบน้ำแรงจักเทียนะครับผมจะอาบน้ำช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวานี่ครับ นี่นะครับทางเข้าบ้าน อู้แห่งเข้ามาเลยแห่งเย็นครับเนี่ย พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่คอมมิวนิสต์มาอยู่เก่านะครับแล้วเขาก็จัดสรรให้ คนได้ขึ้นมาอยู่นะครับ ก็จะเป็นป่าสัดส่วนหลายนะครับ นี่แหละครับ มีแต่น้ำเข้ามานะครับ ไฟ ยังบ่เข้ามา โอ้ยเย็นครับอากาศเย็น
เชีย
นี่นะครับเป็นเส้นทางเข้ามาบ้านนะครับในนี้ก็จะมีบ้านอยู่กี่หลังอ่ะ
ประมาณ
4-5 หลังได้ไหม
5 หลัง
ประมาณ 4-5 หลังนะครับส่วนหลายก็จะใส่โซลาร์เซลล์กันนะครับ ว่าสั้นก็ใส่เป็นได ปั่นเครื่องปั่นไฟนะครับ โอ้อากาศเย็นแห้งครับ อ๋อมองนี่เขาเปลี่ยนแล้วครับตะกี้เขาปลูกบักซิดานะครับ เปลี่ยนเป็นทุเรียนละ
โอ้ my
นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนายคมสันนะครับก็คือสวนของอานะครับสวนของอาของเมียนะครับ นี่บ้านปู่ใช่ไหม นี่บ้านเก่าครับปู่เสียแล้วนี่เป็นบ้านเมียนะครับบ้านน้ำพริก ไหนละทางเข้าบ้าน
นี่ ลองเดินไปหน่อยนึง
เบิ่งบรรยากาศทั้งหนาครับก็จะเป็นฮุบจังซี่นะครับเป็นเขานะครับ นี่ครับมีท่อประปามาอยู่ นี่ครับบ้านเมีย ตรงนี้ก็ปลูกมันไว้นะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะ หาเงินมาลงทุเรียนนะครับ โอ้สตอครับนี่ กำลังออกหน่อย
มันยุบแม่
เนี่ยครับบรรยากาศบ้านแฟนนะครับ น้องซ้ายสวัสดีครับผม น้องเมฆนะครับ บ่มีไฟฟ้านะครับอยู่นี่ ก็จะได้ใส่โซลาร์เซลล์นะครับสัดส่วนหลายนะครับ บ้านก็ยังบ่แล้วดีนะครับเดี๋ยว มีเงินมีทองเดี๋ยวจะ เขามาปรับปรุงครับ ทั้งหลังนะครับตรงนี้ นี่ทุเรียน 4ต้นนี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวได้กินหน่วยดีนะครับได้กินหน่วยหลายเลย นี่บ่เงาะครับเงาะกำลังออกหน่วย เดี๋ยวผมพายางบึงออมบ้านครับ นี่นะครับต้นทุเรียน4ต้นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของอานะครับ เป็นของอา ก็จะมีหลายต้นเติบครับผลทั้งผลเขาพูดก็เป็น สวนบักซิดานะครับ นี่ครับที่ก็จะลงไปนี่นะครับสุดพุ่นละสุดป่าไผ่ทั้งลางพุ่นนะครับ มันกี่ไร่นะทั้งหมดเนี่ยตรงเนี้ย ที่มีจู7ไร่นะครับแต่เป็นที่ลาดเอียงแบบนี้นะครับ ผมก็ว่าจะ <coughs> ลงปลูกทุเรียนนะครับลงปลูกทุเรียนไว้ ให้น้องดูแลได้เก็บขายเนาะ นี่ครับเงาะกำลังออกหน่วย อยู่แถวนี้มันปลูกเอียงมันก็เป็นหน่วยหมดนะครับ นี่เพิ่นให้ป้ามาปลูกมันไว้นะครับ ป้ามาปลูกมันไว้ มันยังบ่ ได้มีทุนมาครับทั้งล่างหัวจะเป็นสระนะครับ ตอนนี้ดินมันแฉะครับ <laughs> เป็นลงไปยาก ได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับที่ก็จะลงไปสุดป่ามันเลื้อยลงไปนะครับตรงนั้นจะเป็นสระ แล้วก็วนมานี่นะครับมองป่ามันทั้งเบิดนะครับ ก็เดี๋ยวหาเงินหาทองมาอยู่ครับเดี๋ยวจะ มาลงทุเรียนไว้ ติดโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์เก่ามันเสียนะครับ อันนี้เดี๋ยว ทางไปบ้านยานะครับบ้านยาของแฟน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับอันนั้นบ้านหลังใหญ่นะครับ บ้านหลังนั้นมีไฟนะครับบ้านหลังนั้นมีไฟ แต่ว่าก็ลากไฟมาไกลครับลากไฟมาเป็นกิโลพุ่นละ เย็นครับอากาศเย็นดีนะครับบรรยากาศดีแห้งนะครับอยู่นี่ผม ก็ยังอยากมาอยู่นะครับถ้าว่า มันบ่ได้มีภาระอหย่างมากมายนะครับมีเงินใส่มีปลูกนั่นปลูกนี่ไว้มันเก็บผลผลิตได้ผมก็อยากมาอยู่นี่นะครับเบิ่งบรรยากาศครับ มันเป็นแต่อยู่แห้งนะครับ ทั้งข้างทั้งล่างนี่จะเป็นห้วยนะครับทั้งข้างเป็นห้วย สีมาลงทุเรียนไว้นะครับ นี่ต้นสตอก็ใหญ่แล้วนะครับ อะโวคาโดก็มีนะครับ อะโวคาโดแถวนี้เขาก็ปลูกได้นะครับ แต่มันเสียอย่างเดียวนะครับมันบ่มีไฟฟ้านะครับ ถ้ามีไฟฟ้าเนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับในการเหตุการณ์เกษตรเขา ใส่ไฟ ปั๊มน้ำนะครับ นี่เพิ่นปลูกทุเรียนมีระบบน้ำก็ ส่วนหลายก็จะเป็น โซลาร์เซลล์นะครับบ่โซลาร์เซลล์ก็จะเป็น ปั๊มน้ำเนาะ เป็นปั๊มน้ำ เป็นไดปั่นไฟนะครับ แต่เก่านี่ที่ทั้งผืนนี่นะครับจะเป็นของปูของแฟนหมดเลยทั้งผืนทั้งภูเขาเลย เขาก็แบ่งให้ลูกหลานไปนะครับแบ่งลูกหลานไป ทั้งเทิงนี่ก็แมนเบิดนะครับทั้งเทิงนี่ก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นอะโวคาโดครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็ยังบ่เคยเห็นนะครับ มีลูกไหม อันนี้ต้นมะยงชิดนะครับ บ่ได้ตัดแต่งเลย ทั้งพอ เรากับบ่ค่อยมีแห้งบ่ค่อยสบายปานใดนะครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด มังคุดหรือเปล่าเนี่ย
ลองกองมังคุดมันอะไร
ล่องกล่องนะครับ ในต้นอะโวคาโด
เนี่ยต้นใหญ่
นี่นะครับต้นอะโวคาโดนะครับ
ปลูกมาหลายปีแล้ว
ผมเชื่อว่าหลายคนบ่เคยเห็นแน่นอนนะครับต้นอะโวคาโด
จะไปจับใบไม้นวล
ทำไม
ฉีดยา
นี่สวนทุเรียนของอาครับ ใช่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่หมดเลย
โอ้บักนาวดกเสียดายดิ
ฉีดยาเลย
โอ้เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งสวนทุเรียน อันนี้ของอา คมสันนะครับ ปีนี้เราก็ได้ขายได้ ฟอร์จูเนอร์เป็นคันบุญนะครับ นี่ครับ วังผมมาปีกายในช่วงกำลังใกล้จะตัดเลยนะครับเต็มเลยนะครับทุเรียนอยู่นี่ นี่บ้านหลังนี้ก็บ่มีไฟกันนะครับก็ใส่โซลาร์เซลล์คือกัน
อะโวคาโดหมดเลย อุ้ยหมาเขากัดแล้วน่ะ น่ากลัว
ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ไปทางบ้านยานะครับ เดี๋ยวลงไปพุ่น ไปครับเดี๋ยวไปบ้านยานะครับบ้านอยู่เพิ่งฝุ่นนะครับ มันไปทางนี้บ่ได้ทางมันเละ เดี๋ยวเบิ่งเส้นทางครับผม ตรงนี้ป่ายางของอา
อืม ไม่ใช่เขาเมื่อกี้จะใช่แล้วนะ ระวังลื่นเลยว่า เจ๊
โอ้อากาศหนาวครับขับรถเย็นจ้อยๆเลย
อุ้ยสตอ นี่สายไฟที่โยงมาจากปากทางบ้าน
อันนี้ท่อประปาเหรอ
ใช่
แล้วนี่ของใครเนี่ยสตอ
ของอนุ
นี่ครับสตอของอานะครับ โอ้หนาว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 
มันงามจัง ไอ้ อุ้ยขึ้นได้ไหมอ่ะหนูต้องเดินไหมอ่ะ
ถ่ายทางที่บิ๊ก
หนูต้องลองเดินไหมอ่ะมันจะยกล้อไหม ไอ้พวก
อันนี้สวนทุเรียนของลุงนะครับ ตัดไปแล้วนะครับโอ้ทำไมพอตัดแล้วทำไมเหลือเหมือนต้นมันเล็ก
ใช่อันนี้ต้นนี้อันนี้มันชุดหลัก
อ๋อ
อ๋อ
ชุดที่ตัดนะครับนี่ชุดรางนี่นะครับ
โอ้ แค่ถึงทางอ่ะ
โอ้
อ้วน
นี่นะครับสวนทุเรียนของลุง
บ่อน้ำ
ข้างล่างคุณเป็นสระน้ำนะครับสระบักไงเลยยังลึกเลยนะครับ นี่บ้านนาอยู่นี่ครับ
บ้านเก่าแก่
บ้านเก่าแก่นะครับตั้งแต่ดั้งเดิมเราอยู่น้ำอาเนาะ โอ้อากาศเย็นครับเบิ่งบรรยากาศครับ
ลงได้ไหมอ่ะ ไอ้อ้วนลื่นเบาๆนะหนูกลัวลื่นอ่ะ อุ้ยอ้วน ว้า อย่าเบรกแรงนะล้มเลยนะ สายไฟที่โยงมา
นี่นะครับนี่เป็นบ้านเก่าบ้านแก่นะครับนี่สายไฟที่โยงมาเนี่ยเป็นกิโลเลยนะครับ
หลายกิโลเลย
ทางนี้ก็จะเป็น
ยังคุดที่ไหว
สวนบักไฟมังคุดนะครับบักฟ้านะครับ ข้างล่างผมก็จะเป็นทุเรียนเป็นข้างล่างนี่ลงไปเป็นห้วยนะครับ นี่ครับเบิ้งบรรยากาศบ้านสมัยเก่าเลยนะครับ บันไดสั้นๆหนึ่งสี่เลยนะครับ ข้างล่างพุ่นจะเป็นคลองน้ำเป็นห้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศแบบ บ้านๆโบราณโบราณนะครับนี่ โอ่งน้ำอย่างสี่นะครับ อากาศเย็นจ้อยเลยนะครับเย็นจ้อยเลย นี่เพิ่นก็ได้ซ่อมแซมไประยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาพบรรยากาศทั้งบ้านนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในบ้านนะครับก็จะเป็น ครัวสมัยเก่านะครับแบบนี้ ครัวสมัยเก่าบ้านๆนะครับหญ้าประเทศนี้ กำลังผัดเลยอ่ะ โอ้ยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วปิดนี่ไหม
ผัดหมูป่านะครับ นี่ เป็นครัวบ้านๆนะครับอยู่กันแบบดังเดิมเลยแหละครับนี่ ล่างถ้วยก่อไฟทั้งบ้านนี่สินะครับ
เนี่ยดีที่เก็บถ่านเนี่ยพี่แล้วอะ
ยาเพิ่นก็นี่แหละครับนั่งเหรียญอยู่จังสี่แหละครับมีไวไฟนะครับนี่ <laughs> นี่ต่อน้ำกันไว้ทั้งบ้านครับเวลาช่วยนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วครับผม เดี๋ยวจะได้กลับก่อนนะครับเดี๋ยวมืออื่นผมจะเข้ามาต่อไฟอยู่บ้านนะครับเอา แบตเอาโซลาร์เซลล์มาใส่นะครับ เดี๋ยวฝากกลับกันครับฝนตกครับ <laughs> เดี๋ยวจะได้มาเล่นนะครับ
โทรศัพท์ไม่กันนะ
บรรยากาศอย่างดีนะครับอยู่นี่ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวยามเช้านะครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปเบิ่งภูทับเบิกก็อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าเบิ่ง ถ้าผมตื่นเช้านะ
อย่าพาหนูล้มนะ
ไปครับกลับ
โอ้โห
เบิ่งเส้นทางนะครับ <laughs> เบื้องต้นไม้นะครับผลไม้ปลูกไว้หลายนะครับ
ก็มาไฟแล้วก็
ทางลูกมันปลูกไว้หลายนะครับ
มะขามมันกลายพันธุ์เหมือนกันเมื่อก่อนมันเป็นมะขามหวานเอ้ยอ้วน ทำไมไม่ไปล่องที่เขาไปกันล่ะ
นี่ตรงนี้ถ้าเป็นนาน้ำหลากนะครับ
โอ้
ถ้าฝนแห้งๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคลองเลยนะครับ
เออโอ้ยลึกอะ ถ้าลงเรือจะขึ้นได้ไหม ไอ้อ้วน
เละตุ้มเป๊ะ
อุ้ยนี่ไงน้ำมันทะลักออกจากสระแน่เลยต้นไม้มันลงไปใน
นี่ครับ น้ำเริ่มมาแล้ว
ต้นไม้มันลงไป
ทางตีจะด้วยกันครับ ตรงข้างล่างนี่จะเป็นห้วยนะครับ เป็นคลองน้ำตามหุบเขา
คลองที่แบบเคยขุดไว้ โหอย่างเละอะ ร่องลึกนิดนึง
นี่ครับโผล่มานี่นะครับ ขึ้นไปนี่ก็จะไปเจอบ้านนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ บ้านของแฟนนะครับ ที่อำเภอเนินมะปรางนะครับ ก็เดี๋ยว มีเวลาว่างๆนะครับ ผมก็ อยากมาอยู่นะครับ มันอากาศมันดีบรรยากาศมันดีนะครับ มาเฮ็ดมาแปลงไว้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้เข้ามาเฮ็ดไฟต่อไฟให้น้องอยู่ได้นะครับ พอดีโซลาร์เซลล์อันเก่ามันเสียนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปพ้อกันก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวกลับก่อนครับฝนที่ตกแล้ว นี่นะครับเป็นจุดชมวิวนะครับ มื้อนี้หมอกบ่ค่อยหลายครับ <laughs> บ่ค่อยหลายนะครับ ปกติจะปกคลุมหมดเลยนะครับแถวนี้